ใช่ทุกอย่างก็คือปกติมันก็จะหายไปในเดือนที่3เดือนที่4เนาะอาการแพ้ท้องแต่ของปุ้ยก็คือ จนถึง6เดือนแล้วก็ยังมีอาการแพ้อยู่ค่ะ
แพ้หนักแพ้หนักกว่าท้องแรกไหมคะ
ได้ไปเลย
แพ้หนักกว่ามากของตอนที่ท้องไซอันก็จะอยู่ที่ประมาณ3เดือนแล้วก็จบ แต่อันนี้ก็คือมาเรื่อยๆใช่ก็ยังมีอาเจียนอยู่บ้างเป็นบางมื้อค่ะ
ตอนนี้ก็ยังมีอาการแพ้อยู่
ตอนนี้เข้าเดือนที่เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เข้าเดือนที่เท่าไหร่
ตอนนี้6เดือนครึ่งค่ะ
มันมีพฤติกรรมแปลกๆบ้างไหมอะปุ้ย
เยี่ยมแล้วเลย
อาการแพ้ของเรา
เยี่ยม
อยากกินหรือว่าอยากอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกเหวี่ยงวีน
หรอ
รู้สึกว่าท้องนี้คืออารมณ์ผู้หญิงมาเต็มแบบ
เออ
เหวี่ยงวีนตอนที่เราท้องไซอันอะ เราจะแบบว่ารู้สึกเย็นรู้สึกสงบใครทำอะไรก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอท้องนี้ปุ๊บมีข่าวอะไรใครโทรเมาซ้ำเราแบบว่าเมาตลอดเวลาแล้วก็
เออ
รู้สึกว่าตัวเอง comeback ละ
อ่า
มาเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างไปตอนไซอันแล้วตอนนี้กลับเข้าร่างมาแล้ว
แต่ว่าก็ไม่หยุดอัปเดตข่าวด้วยเหมือนกันไม่หยุดอัปเดตข่าวเหมือนกันใช่ไหม
ไม่หยุดอัปเดตค่ะ
อ่า
อัปเดตเสร็จโทรเมาต้องเมาเลย
อ่า แต่ว่าคนก็เป็นคนรับมือโดนรับมือใช่ไหมกวินกับการแบบเบี่ยงวีนของเขา
ครับ
เอาวินรับมือยังไงบ้าง
เออ รับมือยังไงรับมือยังไงบ้าง
มันเราไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่าจะรับมือยังไงดี
อ่า
ทุกวันเป็นวันใหม่นะครับ
อ่าต้องรู้ทุกวันไหมครับว่าแบบวันนี้เขาจะอารมณ์ยังไงนะ
อยู่ให้รอดนะครับอยู่ให้รอด ใช่ครับ
ระดับความวีนของเขานี่ถ้าเกิดให้เต็ม10นี่เท่าไหร่
ภรรยาผมไม่เคยวีนผมเลยครับ
อ่า
ภรรยาผม
เป็น
เป็นไง
ถามทางที่ TikTok พี่ ใครเขามีตอนไหน
ผมไม่รู้สึกว่าเขาวีนผมเลยนะ
อ่าแล้วรู้สึกว่ายังไงรู้สึกยังไง
ผมชิน ผมชิน
ปกติ หรือเป็นปกติเขาอยู่เรากับเราก็เป็นปกติ
ผมก็รู้สึกว่าน่ารักตลอดเวลา
อ่า
ถึงแม้ว่าเขาวีนผมก็จะบอกเขาว่าเธอโมโหนะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ายังไงก็น่ารัก
อยู่แล้วครับคบกันมาสิบกว่าปีแล้วก็ ไม่เคยมองว่าเขาไม่สวย
อ่าหรือนี่คือวิธีการรับมือนะหรือเปล่าเอา
อันนี้ตอบแบบไม่มีสติแล้วไปเรื่อยแล้วนะ
ไปเรื่อย เรา
ไม่หรอกแต่ยิ่งตอนที่เขาแบบว่าท้องผู้หญิงอะไรเงี้ยตอนที่เราทายเพศกันใช่ไหม
อ่า
ผมก็รู้เลยว่าน่าจะเป็นลูกสาวเพราะว่าเขาสวยขึ้นทุกวัน
อ่า
คุณภรรยาได้ยินแล้วคุณภรรยาได้ยินแล้ว
ชม ชมฉ่ำ
เออ
ชีเสิร์ฟ
คุณภรรยาได้ยินแล้วชื่นใจไหมคุณสามีชมว่าวีนยังไงก็น่ารักแล้วยังสวยขึ้นด้วย
ธรรมดาปะ
อ่า เราก็ไม่ถ่อมตัว
เขาชมเราจนเราแบบว่ามั่นหน้าอยู่แล้วไง
อ่า
เขาชมตั้งแต่วันแรกที่คบ
อ่า
บางทีตื่นมาน้ำไม่อาบฟันไม่แปรงโอ้โหสวยมากเลยอะ
อ่า
ไม่แล้วมัน
เรา
เป็นผลดีด้วยนะพี่แบบว่าเวลาลูกเราเห็นว่าเราชมภรรยาเราเขาก็จะ
ลูกก็ชมเรา
ทำตาม
อ่า
ทุกคนฉีดเราตอนเนี้ย
อ่าเราก็เสิร์ฟไม่หยุดเลยเหมือนกัน
คุณปุ้ยก็เลยไม่ต้องแต่งตัวเลย
เราก็เสิร์ฟเลย ไม่ต้องถอด
ขออีกหนึ่งคำถามได้ไหม แล้วปกติปุ้ยชมกวินบ้างไหม
ได้ ชมค่ะ
จะชมกันไหม
เราจะชมเรา
ชมตอนไหนนะ
จะชมถ้าเราแบบว่าอยากเสิร์ฟ
อยากเสิร์ฟอะไรท้อง
อยากเสิร์ฟอะไร
ครับวันนี้น่าจะพอก่อนช่วงนี้ฮะ
ขยายความแล้ว
อ่า
เพราะว่าท้องไวจัง
อ่า หรอ
ใช่ <laughs> ก็
เสิร์ฟเรา
she serve นั่นผมเนี่ยแหละ she serve
อ่า เสิร์ฟเขา
เราจะไม่ชมต่อหน้า เรากลัวเขาแบบว่าเหลิงอะไรอย่างนี้
อ่า
แต่สมมติว่าแบบมีใครโพส TikTok แล้วเขาไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย เราก็เห็นคนแบบเม้นเยอะ เราก็รู้สึกว่าวาสนาปุ้มปุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปแอบเม้น
อ่า อ่า
ใช่
อันนี้ ใกล้คลอดแล้วตอนนี้ตื่นเต้นไหม
รู้สึกว่าชิลกว่าท้องแรก ท้องแรกนี่เราจะต้องแบบโภชนาการต้องดี กินต้องดี ออกกำลังกาย มีการแบบว่า ปรึกษาไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ อันนี้ก็คือ <laughs> แล้วแต่อารมณ์เลย
ปล่อยฟรีเลย
ปล่อยฟรีปล่อยใจมากของ
ใช่ จะมัน ใช่
น้องแซมบุญเขาว่ายังไงบ้างกับการแบบ
อุ๊ยน้องรัก
รักน้อง
แซนนี่รักน้องมากเลยอะแบบว่าเขาจูบทุกวันแบ่งอาหารที่เขากินทุกวันแล้วก็แบบว่า
แบ่งอาหารทางสายสะดือ
ใช่ก็แบบว่ากินน้ำยูสุอย่างเงี้ยเขาก็จะให้น้องกินด้วย
แบ่งให้น้อง
อ่า
ซึ่งแปลกมากแบบว่า ปกติ
เรามีวิธีกล่อม ก็คือสมมุติว่าเราไปอัลตราซาวด์ check up ความแข็งแรงเนี้ย
ค่ะ
กวินเขาก็จะถ่ายของเล่นออกมาจากทางช่องคลอด เราอยู่บนขาย่าง ก็จะถ่ายออกมาบอกว่าน้องเสิร์ฟให้อ่ะเขาก็จะจำแล้วว่าไปครั้งต่อไปจะต้องมีอะไรเสิร์ฟออกมาอะไรอย่างนี้เขาก็จะรักน้องคิดว่าน้องให้ของเล่น
อ่า เขาก็จะลุ้นตลอดเวลา
ใช่ เนี่ยอย่างวันนี้มาสมิติเวชใช่ไหมเขาก็พูดกับน้องว่า วันนี้อยากได้ monster truck สี blue นะ
ก็อยากให้น้องเสิร์ฟ
ใช่อยากให้น้องเสิร์ฟ
เออเราจะต้องเสิร์ฟไหมครับ
น้องเสิร์ฟไหม
เสิร์ฟครับเสิร์ฟ
เสิร์ฟต้องเสิร์ฟ
ต้องให้เขาจะได้มีเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับน้องได้ดีก่อนที่จะออก
ใช่ใช่
อ่า
ใช่ใช่ใช่
มา
อ่า
อ่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสมิติเวชแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะฮะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ